วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายธวัช แซ่ฮ่ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง ได้ไปตรวจเยี่ยมและพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียนของโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก เนื่องในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายอภิชาติขาวสุริจันทร์ ผอ.โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก และคณะครูของโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก ให้การต้อนรับและรับการตรวจเยี่ยมสำหรับวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะพูดคุยในเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการเรียนการสอน ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียน การได้รับสวัสดิการต่างๆจากสพฐ เพื่อมอบให้กับนักเรียน การดูแลบุตรหลาน ซึ่งเป็นนักเรียนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งได้พูดคุยผ่านระบบเคเบิลทีวีของโรงเรียนที่มีการถ่ายทอดภาพและเสียงไปทุกห้องเรียน ทั้งนี้ ผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง ยังได้เดินตรวจเยี่ยมห้องเรียนในอาคารเรียนแห่งใหม่ ซึ่งเป็นอาคารเรียนแบบสปช หนึ่งสองหก ปรับปรุง สี่หก จำนวน สาม ชั้น ใช้งบประมาณการก่อสร้างทั้งสิ้น สิบเจ็ด ล้านบาท เปิดใช้ทำการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีการศึกษาแรก รองรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เนื่องจากอาคารเดิมที่มีอยู่ ไม่เพียงพอต่อจำนวนเด็กนักเรียนของโรงเรียนที่มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มันไม่ยอมให้เติมเล็กบอกปกติเด็กเปรตมันไม่ให้ไงนี่บอกว่าวันพิเศษนะ ถึงบอกว่ามามาอยู่อยู่มันดินมันสุดแล้ว